โอ้ยเหี้ย
เลยหนำมวยอ่ะ
วูข้างหลังนี่เหี้ยห้าตีจัดห้าตี
โหบอกไม่มีเหี้ยเลยสัตว์ที่กูเห็นคืออะไรหน้าเมืองดิเหี้ยมึงอยู่ตรงกลางให้เขาลุ่มเหรอ
เอาไงดีอะ กูไม่ลงระดับบวยไอ้เหี้ยแบบเหมือนกูจะไม่ได้เล่นเลยว่ะ
ข้างหลังมึง
เฮ้ยเฮียล้มเลยวะ
เรียบร้อย
พี่ถืออะไรอยู่อ่ะ
ปาร์ตี้กันดีตรงที่มึง เฮ้ยกูโดดเองแล้วกัน กูโดดไปที่ของกูละโชคดี
Okay.
โชคดีเหมือนกันนะน่าจะ
เฮ้ยเหี้ย
แล้วถ้า
มีคนลง
ลงสนามมวยหน่อย
มีคนอะ กูเองอะ
ไม่มีใครลงเลยหนำมวยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย วูข้างหลังนี่เหี้ยห้าตีจัดห้าตี
โหบอกไม่มีเหี้ยเลยสัตว์ที่กูเห็นคืออะไร
เอาไงดีอะ
ใค
หน้าเมือง
จะได้ออกหรือ
รจะลง
ไปเหี้ย
กูเข้าไป
ก็ลงนะ
เอาหน้าเมืองไป
หน้าเมือง
เอาหน้าเมืองเหรอ
หน้าเมืองหน้าเมือง
เอาหน้าเมืองดิเหี้ยมึงอยู่ตรงกลางให้เขาลุ่มเหรอ
กูไม่ลงระดับบวยไอ้เหี้ยแบบเหมือนกูจะไม่ได้เล่นเลยว่ะ
โอ้โหหนามมวยไปสองตีไอ้สัตว์
เหี้ย
ใช่เหรอกูไปด้วยหน้าเมืองอะกูไม่อยู่ละ
เออ หนามมวยสองตี
กูตึกใจเย็นแล้วกัน กูใจเย็นแล้วกัน
Watch out!
เครียดโอ้โหตึกสูง
โหแหลกแหลกแหลก
โอ้โหเยอะเยอะ
ตึกสูงสองตี้
เยอะบอกแล้วเยอะ
หน้าเมืองมีปะ
ไม่รู้
ไม่มีไม่มีหน้าเมืองของเรา
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเล่นกันละเล่นกันเนี่ย
รีบๆฟาร์มก่อน เออเล่นเล่นเล่น
โอเค
เฮ้ยทำไมมันแหลกจังวะ อ้าว
เชี่ยลืมปิดเพลง เฮ้ยพี่แพทริกร้องไปพักเลย
เหี้ยใหม่มันก็เบาอู้แต่ละคนนี่เหี้ย
ไม่นะมันมึงบักแล้วกูได้ยินปกติ
บักกู
เอาเหรอ
กูได้ยินปกติ แต่ใหม่เฮียดีอะไม่ปกติ
เออต้องพูดดิ
โอ้โห อืม โอ้
ไม่ได้ยินแม่งเลยว่ะ
มึงมายัดตึก
ดับเลย
มาเดิน ทำเกมตึกทีละตึกก่อนเปล่าตึกเนี้ย
I need a mag.
เอ้ยแต่ว่ามันต้องเข้าวงว่ะมัน
รอแป๊บ
ฟาร์มก่อนไหมสัตว์
ต้องเข้าวง
ถ้ามันต้องเข้าวงก็ไม่ต้องไปเอาหรอกออกเลยแล้วไปดักหน้ารวยไปเยอะ
จะจากไหนก็บอกแค่นั้นเอง
กูไม่มีอ่ะกูมี M4 กับกระสุน90
กระสุนกูมี450
ไปฝากอะไรมาวะนะ
ไปฟาร์มนะกูใครจะอยู่ก็อยู่นะรถหน้าเมืองมี
ไปก็ ออกเลยฟาร์ม
นายบินแม่งคือว่า
ขึ้นไปฟาร์มบนได้เลยเว้ยเนี่ยลองดูเนี่ยต้ม มึงไปกับกูไปต้ม
เออ
มันยังยิงกันอยู่นะ
มองดิ
เออปล่อยไปดิ
ขับไปเลยขับไปเลยดูอยู่ ไม่เห็นว่ะเข้าเลย ทางฝั่งท้ายไปภูควาย
ฟาร์มดีปะเนี่ยไม่ใช่แต่เสี่ยงจัด
stream ต้องใช้ iPad iPhone ผมซื้อการ์ด capture มาใช้กับ Android ไม่ได้ <laughs> มันมีสำหรับ Android อยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าต้องใช้
ฟาร์มก่อนอย่าเพิ่งไปรีบบวกเดี๋ยวตายฟรี
ส่วนเขียวมี400นะกัน
เอา นอนมา มาโผล่กัน
เปิดแอร์ก่อนเลย
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ตรงนี้มีรถกระบะกับรถตู้นะอยู่ทาง
หาความมีแม็กดำปะ
เฮ้ยมันยิงกันอยู่นะหนำมวย
เออ
แม็กกัน
ตามแล้วด้วยคนหนึ่ง
สัตว์ มันไม่มีของเว้ย
อ่ะ
เออกูบอกให้
ไปต่อไปต่อ หมดแล้ว
เอาไปเลย
หนำมวยอยู่นอกวงมันต้องเข้าตรงนี้หนำมวยมา
ไม่เอาอ่ะ
เหลือง
I need a muzzle.
พี่ไม่ขึ้นไปเล่นตึกใจเย็นวะ
แน่เลย
อืม
ไม่โก้อะไม่ขึ้นไปเล่นตึกใจเย็นวะ
แป๊บนึงดิกำลังจะขึ้น
นี่ไม่ออกมาอีกเหรอพี่โก้
มันตายเดี๋ยวมันตาย
เอาไปดีไม่รับพี่โก้มา
ยัง
รับอะไรมันวิ่งเข้าไปข้างในจะไปรับอะไรล่ะ
หมู่บ้านนี้ฟาร์มยังไงดิ
Watch out!
ยังฟาร์มเลย
ไม่ฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเสร็จแล้วมึงไปดัก mark เหลืองเลยมึงฟาร์มเสร็จแล้วมึงขับไปเล่น
เข้าไป
mark เหลืองเลยเว้ยเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้เอง
เออ
กูอยู่ขอบวงพอดี
หา scope ก่อนแค่มี scope กับแม็กดำก็ไปได้แล้ว
กูขึ้นเขาสูงก่อนแล้วกันเจอกัน
มันมึงไป mark เหลืองเลยก็ไม่เยอะไม่ใช่รอก่อนพูดผิด ที่จะไป mark เหลืองตอนนี้คือไป
ไป
อ้าวหลบ
ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
buggy ไปไหนวะ
มึงให้รอไปพร้อมเพื่อนไปตาย
แล้วมันวิ่งไปชาร์จกันอยู่อะ
หรือมึงเชื่อแล้ว
ไม่แต่กูขึ้นมาดักบนนี้เลยมาฟ้านี่เลย
อ่าเออไปมาฟ้าก่อนนะ
หนำมวยมันขับมันเข้าไปตีกันนะ
โอเคโอเค
แล้วก็มีรถให้กูไปไหมเนี่ยก่อนอื่นเลย
หนำมวยตีกันอยู่
กระบะยังไงกระบะตรงถนนนะ
มีรถกระบะอยู่ตรงนั้นตรงหลุมอ่ะ
อ๋อเออ ไม่มี scope ว่ะกูต้องไปเล่นใกล้แล้วเดี๋ยวกูเข้าไปเล่นใกล้ เดี๋ยวกูเข้าโกดังเองเช็คบ้างแหละให้นะ
กูฟาร์มโกดังแล้วกัน
เล่นหน้าได้ ไม่มี scope
ไม่อยากกูขึ้นเขาก่อนก็ได้แล้วกูส่งมึงเข้าก็ได้
เออขึ้นไปกับดีก่อนนะตาม
มึงเล่นโกดัง mark เหลืองได้นะไม่มีคนนะเว้ย
เออเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปไงผมเล่นใกล้
วัวปะเนี่ยไอ้สัส
ไม่ชัวร์ก็แค่ตายพี่
มีกี่คนนะสามคนก็เข้าไปยัดเลย
ไม่เพราะกูอยู่ข้างบน เรายิงฟรีดีกว่ามันต้องออกวงอยู่แล้ว
แล้วถ้าพี่น็อกใครชุบ
ไม่มี
มันเยอะมันไม่ใช่ตีเดียวไงเดี๋ยวมันแจมมันอีก ต่อส่งผมชิดได้ป่ะพี่ดิ
มึงดูดิมีปะล่ะ
อะไรนะเออ
แล้วมันจับ buggy
มึงดูดิมีปะล่ะเหลืองอะ
ไม่เห็น น็อกหนึ่ง
ยิงใครไปก่อน
ตรงไหนเนาะ
อยู่ใน หนามมวย
Watch out!
โอ้โห
เหลืองไม่มีเหลืองไม่มี
ไม่เห็นจ้ะ มึงกูเข้ากูปัก
เหลืองไม่มี
ล็อกให้ไปเลย
Marked a location.
มันจะเอารถมันจะเอารถ
กูไม่ถอยด้วยถ้ามีคนมาชิดเดี๋ยวกูวิ่งกลับมาให้ช่วยเอามันถอยไม่ทันรถกู
หนามมวยน่าจะสามตัว
ว่า
ไม่ต้องถอยเดี๋ยวกูจนวงกับมันอยู่ข้างนอก
ไอ้เหี้ย
ช่องหาที่เล่นใกล้ๆกูก็ได้นะ
งั้นกูเล่นโกดัง
มึ
หน้ากัน
งรอเล่นตัวฟรีอะรอช่วยพี่โก้
อ่าตึกใจเย็นมี
เดี๋ยว มันสิทธิ์น็อกมันสูง
เนี่ยกูเล่นนี่ไง
ตึกใจเย็นมีหนามมวยมีสามตัว
ใจเย็นหน่อยวะที่มี
แสงจอดรอปไปเฮีย
ใจเย็นตรงนี้
ดูตำแหน่งกูนะกูมาดักละ
เออเห็นแล้ว ถ้ามันออกหลังบอกนะ ยิงคอได้
กูดูใจเย็นอยู่
ยิงใครไปก็
กูเห็นข้างในละนอนเล่นอยู่ สนามมวยครับนี่เรียบร้อย
เฮ้ยเฮียล้มเลยวะ
มา
ต้องไปโชว์ไปก่อนแล้วไอ้อ่ะ
รอไปชุบเลย
เดี๋ยวไปให้
ไปชุบเลย
มันน่าจะมีสโคปไกลอ่ะเข้าหัวกูสองนัดเลย
มีมาทางกู
ระวังมันไปเก็บรถตรงนี้นะมักเหลือง
เนี่ยดูอยู่
ชนเลย ไม่มีสโคปนะกูอะ
พี่ถืออะไรอยู่อะ
ตรงที่กู
วิ่งออกมาตัวหนึ่งเจ็บ
ไม่ตรงที่กูฆ่าตายไปคนหนึ่งอยู่ไหน
มาคอลตี้กันดิตรงที่มึง
น็อก หลังรถตู้น็อกไปละรถตู้เนี่ย
มันโหมกกับตรงฝั่งคนนี้กัน คนเน็ตมาอีก
เฮ้ยมีรถมา รถขับไปทางขวา
โอเคโอเค
ตึกกู
นี่ละ
ไม่ได้
น้องๆไปก่อนน้อง
ไอ้เหี้ยโอ้โหโดนตัวสามอีก ยิงได้ปะมันมาแล้วเอาให้ตายดิ
ไอ้นี่กูปล่อยแล้ว
โคขามาโคขามา
เออ
ขาดนัดเดียว
ขามาขามา
ไปช่วยไป
ขาดนัดเดียว
โคขามาฟัง
เออไปช่วยไป
ไม่มันมาทางกูแล้วมาทางกูแล้ว ยิงดักเลย
โอ้ไม่ทันแล้วเชีย
ไม่ทันละ ขาดนัดเดียว
3 2 3 2 3 2
ไม่มึงไปเล่นเลยมันตัวเดียว
มีตัวนึงนะตึก หลังตึก
หลังตึกไหนก็
หลังตึกใจเย็น
หลังตึกกูเลย
แป๊บนึงรอ
ตัวเดียวตัวเดียว
ตรงศพชาศพอ่ะ
ชั้นหนึ่งมั้ง ไม่เห็นวะ
โอ้ยหยุดแม่เกือบแตกแล้วท่าน
เดี๋ยวดิ มันเดินมากี่ตัวสอง
ไม่แน่มันอาจจะไปแล้วนะเว้ย
มันเดินมาสามตัวป่ะพี่โก้
เออกูยิงน้องไปสอง
เฮ้ยข้างบนข้างบนน่าจะข้างบนเดิน
รอก่อน
อยู่วะ
ตีปะ
เดินขึ้นดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเชี่ยโอ้โห
ใจเย็นชาร์จสองเสียงแล้ว
เอิญมันตึกมี
แล้วกูเปิดประตูโดนพอดี
มา
ช่วยไม่ทันแล้ว
เรียบร้อยไปดิ
โอ้โหกูเปิดประตูโดนแม่งพอดีครับ
ข้างบนข้างบนข้างบน
มึงเล่นแย่คนเดียวของมึงอะ
พร้อมยัง
จะไล่สุดนะวงออกนะวงเดิน
เอิญ
ให้
นะ
มาดักมาร์คเหลือง
เอาได้ปะ
ไปดีกว่า
เนี่ยไม่มีใครดัก
ไปอยู่แล้วไม่เห็นมีคนสักคนไอ้เหี้ยมักเหลือง
วงมาแล้ววงมาแล้ว
มีมันตึกไก่
ไม่รู้มันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้วเฮ้ยระวังซ้ายโอ้โหเนี่ย
มันอยู่บนตึก ไม่มีใครได้ยินเลยเหรอ
เรียบ
ไม่มี
ไม่มี
เอิญไม่
ใครได้ยินมีกูได้ยินมึงคนเดียวไงในดิส
ใครได้ยิน
อ้าวเหรอ
ไม่พี่ได้ยิน
มันอยู่บนตึกมึงอะ
มันอยู่มัน
ได้ยิน
ใช่เหรอมันอยู่บนตึกเหรอวะ แล้วมึงไม่ขึ้นเคลียร์กันสองคนอ่ะ อ่ะ
บอกวงมาจะออกเลย
โดดลงมาแล้ว
เข้าไปแล้ว
ไหวเอิญ
เพราะวงมาแล้วกูไม่มียา
ไม่มึงน่าจะเคลียร์ไปเลยเว้ยถ้ามันอยู่ตัวเดียว
นะจอดรถด้วยนะ
ด้านหลังมี buggy อยู่มีศพมาสองตัวนะไม่มีใครเก็บ มันเอารถมา
โอ้โหตัวโค้งบนเลยครับ
เฮ้ยเฮียเอิญไอสัตว์อย่างคมช็อตตะกี้
เฮีย
เหี้ยกูบอกให้แพ้เพราะอะไรแพ้เพราะไอ้เหี้ยต้องช่วยจีนายตัวเดียวเนี่ย